คุณคุณไม่มีทางที่จะ ทำอย่างอื่นเหรอคะวันนี้ถ้าไม่ได้พูดถึงทักษิณนี่ก็คือมึงจะไม่มีความหมายจะไม่มีใครมองหรือไม่สามารถที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยนะ เป็นที่สนใจได้ถ้าไม่ได้โยถ้าไม่ได้โหนทักษิณเหรอวันนี้มึงโหนเขาเต็มๆนะ สิบกว่าปีมานี่เนี่ย พันธมิตรตัวพ่อตัวแม่ ในขณะเดียวกันดิฉันพูดอย่างนี้ค่ะว่า มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะบังเอิญดิฉันไปเห็นคลิป เต้พระรามเจ็ดนะคะอยู่กับศิระเจนจาคะและก็ปารีณาไกรคุป จำได้ไหมคะว่าเต้พระรามเจ็ดเนี่ยเคยมีประเด็นนะคะที่เกือบจะชกต่อย กับศิระเจนจาคะมาแล้วในสภาตอนที่อยู่ที่สภา นะคะถึงขนาดที่แบบว่าเดินไปเอาเรื่องกันเลยวันนี้เขามาจับมือกันแล้วค่ะ ดิฉันถึงได้บอกไงคะว่าวันนี้ตัวของเต้เองเนี่ย ก็มีการจัดเขาเรียกอะไรนะจัด จัดกิจกรรม โดยการที่บอกว่าจะไปเยี่ยมนักโทษชายทักษิณ นะคะโดยการตำส้มตำนะคะแล้วก็เอาไก่ย่างเขาสวนกวางจะไปเยี่ยมทักษิณถ้าทักษิณกินได้ก็แปลว่าทักษิณหายแล้วจะได้กลับไปอยู่เรือนจำ จำไว้เลยนะคะ ถ้าคุณทำแบบนี้นะคะ เวลาถึงทีคุณที่คุณโดนอะไรต่ออะไรขึ้นมาก็อย่ามาร้อง เป็นอะไรมากไหมฮะกับคนที่เขาป่วยอ่ะ จิตใจคุณต้องต่ำขนาดไหน นะคะเรื่องแบบนี้เนี่ย คุณควรที่จะละเพราะว่าเขาป่วย ป่วยจริงหรือไม่จริงเนี่ยมันอีกเรื่องนึงนะแต่การที่คุณคิดที่จะไปตอแยหรือไปอะไรเขาเนี่ย ดิฉันถามว่านะสมควรแล้วล่ะที่ไม่ได้กลับมาเป็นสสอีก ทั้งทั้งที่พวกคุณเนี่ยนะเมื่อก่อนคุณก็อยู่กับคนละขั้ว นะคะคุณอยู่คนละฝ่ายแล้วในที่สุดพอคุณไปอยู่ด้วยกันเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเฮ้ยคนอะไรมันหลอมรวมไหลไปอยู่ด้วยกันล่ะ คุณจะตำส้มตำไปให้คนที่เขาป่วยเหรอ ทักษิณเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่สบายจริงเนี่ยเขากินได้เหรอส้มตำในควาย แล้วไก่ย่าง นะคะทำเพื่ออะไรมึงสนุกกันมากเหรอวันนี้ไม่ได้เป็นสสมึงว่างกันใช่ไหม พอไม่ได้เป็นสสก็ทำเรื่องไร้สาระมากๆทำหาอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรทำเหรอฮะ แล้วทำเพื่อ การที่ออกมาแตะตรงนี้ดิฉันพูดได้เลยนะคะว่าพวกนี้มันขอใช้คำนี้ค่ะว่าไม่ได้มีหาอะไรหรอกค่ะนะต้องการอย่างเดียวคือต้องการกวนตีนค่ะ แค่นั้นเองค่ะ นะคะ ส่วนอีกคนหนึ่งนะคะสนสนธิยา ชื่นฤทัยในธรรม วันนี้นะคะโพสต์ซึ่งอันนี้ดิฉันก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามันเป็นโพสต์จริงไหมนะคะหรือจะเป็นเฟกหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าคนคนนี้เนี่ยนะคะก็ไม่เคยอะไรกับกับทักษิณแล้วก็ตระกูลชินวัตรแล้วก็เสื้อแดงอยู่แล้วคือคุณอยู่อยู่คนละฝั่ง เขาบอกว่านักโทษชายทักษิณเนี่ยกูไม่กลัวมึง แล้วทำไมต้องโพสต์อย่างนี้ฮะทักษิณเขาไปทำอะไรมึง เขาไปขู่มึงเหรอว่าเดี๋ยวเขาออกมาเนี่ยเขาจะมากระทืบมึงหรือเขาไปขู่มึงเหรอว่าเขาออกมาแล้วเขาจะจัดการกับมึงเนี่ยเขาไม่ยุ่งกับใครแล้วไง นะบอกว่านักโทษชายทักษิณกูไม่กลัวมึง ใครกลัวให้ไปไกลๆไปมุดใต้กระโปรงเด็กโกงข้อสอบได้เลยยิ่งดีไปเลยนะคะนี่หมายถึงอุ้งอิงนะฮะ แต่ถ้าไม่กลัวมาทางนี้ มาช่วยกันคนไม่กลัวต้องแตกตัวให้รวดเร็วหนึ่งเป็นสองสองเป็นสี่สี่เป็นแปดแปดเป็นสิบหกสิบล้านเป็นยี่สิบล้านทวีคูณไปเรื่อยๆเพื่อ มึงทวีคูณกันไปเรื่อยๆทำไมมึงจะไปช่วยอ่าอิสราเอลรบกับอ่าปาเลสไตน์เหรอ แล้วทำไมจะต้องไปรวบรวมคนกลัวไม่กลัววันนี้มันเกี่ยวอะไรอ่ะ วันนี้มันมันมันอะไรกับ คนกลัวไม่กลัว ถ้าไม่กลัวทักษิณนี่มึงเท่เหรอ ถ้าไม่กลัวทักษิณนี่คือมึงแบบอะไรมึงเป็นฮีโร่นะมึงเป็นพวก adventure เหรอ แล้วทำไมจะต้องกลัวหรือไม่กลัว ทักษิณเขาไม่ทำอะไรให้มึง แล้วมึงจะแตกตัวกันไปเพื่ออะไรวันนี้ประเทศชาติไปถึงไหนแล้ว แล้วทักษิณเขานอนอยู่โรงพยาบาลจะนอนเจ็บนอนป่วยนอนอะไรเนี่ยนะฮะพวกมึงจะอะไร ที่บอกว่าใครกลัวทักษิณให้ไปไกลๆไปมุดใต้กระโปรงเด็กโกงข้อสอบได้เลยยิ่งดีมึงอายุเท่าไหร่มึงไปแขวะเขาทำไมเขายังเด็ก แล้วเรื่องก็ผ่านมาตั้งนานแล้ว แล้วความชิบหายอะไรต่างๆเนี่ยนะมันก็เกิดจากตรงนี้แล้วมึงก็ทำจนเขาไม่ได้อยู่ประเทศสิบกว่าปีมาเนี่ยแล้วพอเขากลับมาเนี่ยจะมาพูดอะไรว่ากูไม่กลัวมึง มึงไม่ต้องไปกลัวเขาหรอกเขาไม่มาทำอะไรมึงหรอก นะคะไม่เกี่ยวกับความกลัวไม่กลัวเลยวันนี้เป็นไงฮะไม่มีแสงเหรอมึงหิวมากเหรอ มึงกลัวประเทศเขาจะสงบเหรอ มึงกลัวว่าประชาชนเขาจะอยู่ดีกินดีเหรอมึงจะต้องออกมาพูดหาอะไรแบบนี้ คนแบบนี้ที่ฉันบอกว่าหน่วยงานความมั่นคงทำไมไม่ไปดูวะ ทำไมมาจับแต่เด็กๆนะคะเด็กๆไปชูสามนิ้วหรืออะไรพวกเนี้ยนะคะไอ้ที่เขาต่อสู้เรียกร้องจริงๆมันมีไม่ใช่พวกแก๊งแบบไอ้บุ้งไอ้หยกเนี่ยมันเยอะ ติดคุกติดตารางออกมาเสียอนาคตเยอะแยะมากมายแต่ทำไมอย่างเนี้ยทำไมปล่อย ไอ้เด็กพวกนั้นเนี่ยนะคะที่ฉันบอกว่ามันยังเด็ก รู้เท่าไม่ถึงการถูกผู้ใหญ่ถูกผู้ใหญ่หลอกใช้ เสร็จแล้วก็เทมัน นะคะก็ต้องให้อภัยเพราะว่าเขาอายุยังน้อยแล้วไอ้ยี่เนี่ยอายุเท่าไหร่แล้ว มึงอายุเท่าไหร่แล้ว ถ้ามึงขยับถ้ามึงขี้เกียจหายใจมึงก็ตายห่าแล้วฮะมึงทำไมต้องพูดอย่างนี้ นี่ปลุกระดม นะคะใครไม่กลัวทักษิณเนี่ยมาเลยถ้าไม่กลัวมาช่วยกันช่วยทำอะไร จะจะปลุกคือจะเรียกกันไปแตกตัวออกไปทำอะไรถามหน่อย นะคะ ทำอะไรมึงต้องการให้คนแตกตัวกันไปเป็นสิบล้านยี่สิบล้านทวีคูณไปเรื่อยๆเนี่ยเพื่ออะไร ถามหน่อยเถอะค่ะว่าวันนี้บ้านเมืองมันมันยังบอบช้ำไม่พอเลยเหรอ มึงจะระดมกันขนาดนี้ไปเพื่ออะไร นับวันนะคะที่ฉันบอกว่ามองเห็นไหมคะคนที่บอกว่าพวกเสื้อแดงปวดบ้านปวดเมืองนะคะทักษิณล้มเจ้าพรรคเพื่อไทยแม่งเป็นพรรคนู่นนี่นั่นแล้วเป็นวันนี้พิสูจน์แล้วเห็นไหมคะ คุณคุณไม่มีทางที่จะ ทำอย่างอื่นเหรอคะวันนี้ถ้าไม่ได้พูดถึงทักษิณนี่ก็คือมึงจะไม่มีความหมายจะไม่มีใครมองหรือไม่สามารถที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยนะ เป็นที่สนใจได้ถ้าไม่ได้โยถ้าไม่ได้โหนทักษิณเหรอวันนี้มึงโหนเขาเต็มๆนะ สิบกว่าปีมานี่เนี่ย พันธมิตรตัวพ่อตัวแม่ นะคะก็โดนกันไปหมดไม่มีเงินเขาก็พิทักษ์ทรัพย์ก็ว่ากันไปก็โดนโทษโดนอะไรกันไปต่างๆนานา คือเขาไม่เอาอะไรแล้วค่ะ จะบอกเลยว่าในสายตาของทักษิณไม่ว่าจะเป็นคนที่บอกว่าการที่แลมโบ้เนี่ยต้องลาออกจากพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นเพราะชั้นสิบสี่กดดันซึ่งที่ฉันพูดแล้วบอกว่าชั้นสิบสี่เขาเห็นมึงอยู่ในสายตาตอนไหน นะคะถ้าเป็นดิฉันเนี่ยนะคะถ้าดิฉันเป็นทักษิณดิฉันก็บอกว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันไม่ต้องมายุ่ง นะมึงมีหน้าที่เห่ามึงก็เห่าของมึงไป แล้วถ้าเกิดว่าเจ้าของมึงเนี่ยเขาเห็นมึงเห่าแล้วมันมันไม่ได้เรื่องไม่ได้ความเขาก็จัดมึงไปเอง อะไรของมึงกันนักกันหนา วันนี้คือประเทศชาติไม่ต้องไปทำหาอะไรเลย ด่ากันอยู่นั่นแหละแล้วโดยเฉพาะสื่อนะวันนี้ดิฉันพูดเลยนะคะบอกว่าโดยเฉพาะสุทธิชัยเนี่ยโพสต์อีกแล้ว กี่วันเข้าไปแล้วเนี่ย มึงมึงไม่มีอะไรทำเหรอฮะก็แล้วแต่นะฉันบอกว่าถ้าเกิดว่าทำแบบนี้แล้วทำให้มันรู้สึกว่ามึงมีอะไรทำก็ทำไปเถอะ แล้วทักษิณเขาจะไปเดือดร้อนอะไร คนจะกลัวเขาไม่กลัวเขาเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร นะวันนี้ถ้าอยากจะไปเยี่ยมเขาเยี่ยมได้ก็ไปเยี่ยม นะไปได้ก็ไปไม่มีใครห้ามมึงหรอก ไอ้เต้ วันนี้มึงเอาตัวให้รอด นะออกมาไลฟ์สดแต่ละทีเนี่ยนะคะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาด่ามึงเขาแซะมึงมึงยังไม่รู้ตัวอีก นะถ้าแน่จริงเนี่ยฉันบอกเลยค่ะว่าถ้าแน่จริงเนี่ยสมัยหน้ามึงเอาให้ได้เกิดนะ โอ้โห อ่ะ เมื่อสักครู่เราเห็นแวบๆเป็นอะไรกัน <laughs> นะคะมาดูกันหน่อยสิ คนพวกนี้ดิฉันบอกว่าถ้าไม่มีทักษิณเนี่ยนะคะคือมันไม่รู้จะพูดอะไรแล้วไม่ไม่มีเขาเรียกอะไรนะ ไม่มีเนื้องานแล้วอะ มันต้องพูดมันต้องพูดถึงทักษิณเท่านั้นนะฮะมันถึงจะได้กระแสหรือได้อะไรแต่ถามว่าณวันนี้ ประเทศชาติมันกำลังเดินไป ทักษิณป่วยอยู่โรงพยาบาลมึงก็คอยดูเอาก็แล้วกันเขาจะไปติดคุกวันไหนอะไรเนี่ยถ้ามึงสนใจนะมึงก็จับตาดูกันเอาเองกูไม่ห้ามหรอก เรื่องของมึง แต่ถึงขนาดที่จะทำทีเป็นไปเยี่ยมเขา นะแล้ววันนี้นะฮะไอ้กลุ่มของพวกที่ รักนู่นรักนี่ทั้งหลายเนี่ยไปกดดันนายก ถามว่านายกเขาไปเกี่ยวอะไร กดดันนายกว่าจะต้องเอาทักษิณกลับไปได้ไปติดคุกได้แล้วเนี่ย คือคือจิตใจพวกมึงทำด้วยอะไรอ่ะ งงกับมันไหม แล้วก็กรณีของพรรคไทยภักดีก็คือหมอวรงค์ ล่าสุดเนี่ยนะครับพรรคไทยภักดีเป็นพรรคที่ฉันไม่เชื่อเลยไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะถูกเรียก เพราะพรรคนี้ก็คือโหนตลอด นะโหนจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยต้องเปลี่ยน นะต้องเปลี่ยนสี สีพรรคต้องอะไรเลือกตั้งที่ผ่านมาเป็นไงคะ คุณนั่นแหละ ที่ทำให้คนมองแล้วเนี่ย นะ